ร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร หรือ Entertainment Complex ผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีแล้ว ขั้นตอนหลังจากนี้จะส่งให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจพิจารณา จากนั้นรัฐบาลจะนำเสนอพรบฉบับนี้ในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร เพื่อลงมติผ่านพรบก่อนจะส่งต่อไปยังสมาชิกวุฒิสภาเพื่อพิจารณาอีกครั้ง แล้วจะส่งกลับมายังรัฐสภาเพื่อประกาศใช้ คาดว่าจะใช้ระยะเวลาดำเนินการทั้งหมดไม่ต่ำกว่า 6 เดือน นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังระบุว่าผลดีของ Entertainment Complex จะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวระดับโลก คาดว่าจะเกิดการลงทุนไม่ต่ำกว่าแสนล้านบาท สร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น 119,000 ถึง 238,000 ล้านบาท และเพิ่มการใช้จ่ายต่อคนต่อทริปอยู่ที่ 66,000 ล้านบาท สร้างการจ้างงานได้อย่างน้อย 9,000 ถึง 15,000 ตำแหน่ง ซึ่งจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจในวงกว้างที่สำคัญจะช่วยลดการพนันผิดกฎหมาย
อันนี้เป็นแนวทางสำคัญในการที่จะพลิกฟื้นแล้วก็เป็นตัวสร้างแหล่งรายได้ใหม่ให้กับประเทศนะครับ สร้างรายได้ให้รัฐไม่ต่ำกว่า 12,000 ล้านถึง 40,000 ล้านบาท โดยจะแบ่งเป็น2ส่วนหนึ่งก็คือรายได้ในส่วนที่เป็นเกิดจากการพนัน อันนี้เป็นส่วนน้อย แต่ส่วนใหญ่เป็นรายได้ที่เกิดจากธุรกิจประกอบอื่นๆ ก็จะสามารถนำไปใช้พัฒนาประเทศในเรื่องของกิจกรรมต่างๆ รวมถึงสามารถที่จะนำเงินเหล่านี้กลับไปในเรื่องของกิจกรรมการเยียวยาและการกำกับบังคับใช้กฎหมาย เพื่อให้สามารถที่จะควบคุมกำกับในเรื่องของการพนันที่ผิดกฎหมายได้ต่อไป
ขณะที่หลายฝ่ายต่างให้ความเห็นกรณี Entertainment Complex ในประเทศไทย นายธนวัฒน์พลวิชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มองว่าการมีคาสิโนที่ถูกต้องตามกฎหมาย อาจไม่สามารถกำจัดการพนันผิดกฎหมายให้หมดไปได้ เพียงแต่การพนันที่ถูกกฎหมายจะช่วยให้กลุ่มคนที่มีรายได้สูง ไม่ต้องเดินทางออกไปเล่นการพนันในต่างประเทศ เม็ดเงินจากการเล่นพนันจะยังคงหมุนเวียนอยู่ในประเทศ ในขณะที่ผู้มีรายได้น้อยก็อาจเป็นเรื่องยากที่จะเข้ามาเล่นคาสิโนใน Entertainment Complex เนื่องจากมีการกำหนดค่าเข้าไว้ที่ 5,000 บาท กลุ่มคนที่มีรายได้น้อยก็จะยังเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายอยู่
ประชาชนที่มีเงินน้อยๆเนี่ยคงไม่สามารถเข้าได้ เพราะฉะนั้นแน่นอนการพนันผิดกฎหมายที่อยู่ในกลุ่มของคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยคงต้องมีวิธีแก้ไขและจัดการต่อไป ธุรกิจการพนันจะอยู่คู่สังคมโลกตลอดเวลาอยู่แล้วครับ แต่ว่าของไทยมันคือผิดกฎหมายเพียงแต่ยกขึ้นมาในระบบ แก้ได้หมดคงไม่หมด แต่แก้ได้ส่วนหนึ่ง โดยเฉพาะยิ่งกลุ่ม high-end ที่บินไปเล่นการพนันต่างประเทศที่เล่นวงเงินสูงๆเนี่ยมันจะถูกป้องกันเพราะว่าหนึ่งคุณไม่ต้องบินไปคุณอยู่ตรงนี้เพราะไงคุณก็เล่นอยู่แล้ว
จากนี้ไปสังคมจะมีการแลกเปลี่ยนมุมมองความเห็น หรือมีข้อถกเถียงกันมากขึ้น ในเรื่องการจัดตั้งสถานบันเทิงครบวงจรในประเทศไทย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรมีการเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ และข้อมูลที่ประชาชนควรจะได้รู้ เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจให้ความเห็นของประชาชน ซึ่งจะทำให้การดำเนินโครงการดังกล่าวนี้มีความรอบคอบมากขึ้น และเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจของประเทศได้อย่างแท้จริง เอกวินกากะนิกรายงาน